ราชวงศ์ไทยประกาศว่าพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงเข้ารับการอุปการะหัวใจและปอด สถานการณ์ด้านสุขภาพทรงตัวในระดับหนึ่ง จากข้อมูลลับของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ระบุว่าอัตราการเต้นของหัวใจพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงควบคุมด้วยยา แต่ความดันซิสโตลิกของเจ้าหญิงไม่ดี เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ของโรงพยาบาลได้จัดหายาและอุปกรณ์เพื่อสนับสนุนการทำงานของหัวใจ ปอดและไตของพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ผลเอ็กซเรย์เจ้าหญิงวันนี้ไม่พบสิ่งผิดปกติ พระอาการพระหฤทัยในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเฝ้าดูแลอย่างใกล้ชิด ส่วนประเด็นที่พระองค์จะเสด็จออกจากโรงพยาบาลและกลับบ้านได้นั้น ประมุขโรงพยาบาลจุฬาไม่ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติม เพราะในขณะเดียวกันในหลวงรัชกาลที่สิบและพระราชินีสุทิดาก็จะทรงหายด้วย และพระบรมวงศานุวงศ์ได้พร้อมกันต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมสวดมนต์และรอประกาศฉบับที่สามของสำนักพระราชวังเกี่ยวกับพระอาการของเจ้าหญิง ขอบคุณที่รับชมประเทศไทยวันนี้ Official Channel